สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็จะให้คุณลุง ย้ายต้นหูกระต่ายมาปลูกนะคะ มาจัดสวนเหมือนที่ป้าเคยเล่านะคะ ความจริงแล้วว่าจะทำตอนเช้าที่ยังไม่มีแดดเนาะแต่ว่าก็มีภารกิจอย่างอื่นนะคะ ก็เลย ทำไม่ทันเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่าจะแดด ก็คงน่าจะปลูกได้อยู่นะคะ แดดก็น่าจะปลูกได้ เพราะว่ามันเป็น ต้นไม้ที่ชำติดแล้ว ชำใส่กระถางเอาไว้นะคะ เป็นหูกระต่ายที่ป้าชำใส่กระถางเอาไว้ดีด้วยนะมันได้ผลต่ายที่ป้าว่านะคะเนี่ย จะเอามาปลูกนะคะ8 ต้น เดี๋ยวคุณลุงจะต้องไปขุดหลุม เดี๋ยวป้าจะไปรดน้ำ เอาน้ำหมัก ไม่ต้องไอ้นั่น ตอนนี้ป้าเปียก็จะรดน้ำแถวแถวนี้รอนะคะ เพราะว่าเรา ไม่ได้รดหลายวันแต่ว่าคุณลุงยังไม่ไปปรับน้ำโซล่ามานะคะ เนี่ยเป็นน้ำไฟฟ้า อันนี้เป็นน้ำไฟฟ้ารดเยอะไม่ได้นะ นี่พั่วเล็กนะคะ บอกว่ามันแน่น เดี๋ยวมันจะเอาออกยาก เดี๋ยวยอดจะหัก ตอนนี้ก็กำลังพยายามที่จะปลูกแบบ ไม่ให้เสียหายนะคะ ก็เพราะว่า เขา ยาวแล้วนะคะ ต้นพันธุ์กล้ายาวแล้วก็ เสี่ยงกับยอดที่จะโดนใน ไปงัดกับอะไรหักนะคะ เพราะว่ายอดยาวนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวัง สูงเลยนะคะ ป้าก็ลุ้นมากเลยว่าเขาจะยังมีชีวิตรอดไหมเนาะ โอ้เพราะว่ายอดยาวมากเลยนะคะ คือเมื่อสักครู่นี้ป้ากั้นหายใจนะคะ ว่าหักตอนไหนเนาะบาดนี้ มันยาวนะคะ ช่อยาวแล้วเอามาปลูกช้าไปหน่อย ความจริงแล้วไม่น่าจะให้เกิดยาวขนาดนี้เนาะเพราะว่าเสี่ยงกับการที่จะหักตอนเอาออกจากกระถางนะคะ ก็จะทำยากเหมือนกัน <sighs> ลุ้นมากเลย ระวังยอดด้วย ไม่ได้ ป้าว่าจะเอาน้ำใส่ให้มันนิ่มกว่านี้ แล้วมันก็เอาออกยาก นะ บ่ได้เบ้า ต่อให้ไม่เอาน้ำใส่มันก็ไม่ได้ดินที่อยู่ กระถางอยู่ดี ให้เอา น้ำแช่ให้มันนิ่มดีกว่า จะได้เอาออกง่ายไม่เสี่ยงมาก ตอนนี้ก็ ยากเหมือนกันเนาะ ยากตอนขั้นตอนที่เอาออกจากกระถางนะคะ ดินมันแข็ง รดต้นทองอุไร ทองอุไรก็ ไม่แตกยอดเลย อ๋อ กำลังจะแตกนะคะ หวังว่าจะติดนะจ๊ะ ทองอุไรนี้เขาก็ว่าเป็นสมุนไพรกินได้เหมือนกันนะคะ ป้าเปียกยังไม่เคยกินหรอก แต่เห็นเขาแชร์มานะคะ บอกว่าดอกแล้วก็ยอดสามารถที่จะเอาไปกินได้ เป็นสมุนไพรเป็น เพื่อสุขภาพด้วย มีลดน้ำตาลด้วยอะไรแบบนี้ โอ้ดีเนาะ สมุนไพรทุกอย่างนะคะ มันจะดีต่อสุขภาพ แต่เราต้องกินให้มัน ต้องระวังมากกว่านี้นะคะ ไม่อยากจะให้หัก ไม่อยากจะให้หัก เพราะว่ากว่าที่เขาจะใช้เวลาเกิดยอดมา ได้เท่านี้ก็โอ้โห ใช้เวลามากเลย หักไปยอดหนึ่งก็ ชำต่อนะคะ อีดะ นามาตาชัย ไหมก็มาให้กำลังใจเหมือนเดิม ไหมทอง นี่น้ำใสๆแล้วไหมทองก็ มากินน้ำที่ยายรดน้ำต้นไม้ นี่ยายรดน้ำไหมก็มากินน้ำรดน้ำต้นไม้ โอ้ นี่นะคะ เดี๋ยว ป้าจะเอาอันนี้ได้เลยไหมอันนี้ ปลูกได้เลย ปลูกได้เลยเพราะว่ามันแต่ว่า คือมันเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง มันมีแผลตรงนี้เนาะป้าจะต้องเอาออก ถึงแม้ว่ามันจะเกิดยอดแล้ว แล้วก็มีราก แต่ว่าลำต้นตรงนี้มันจะไม่แข็งแรงนะคะ ป้าก็จะหักออกเลย แล้วก็เอาต้นนี้ไปชำต่อ ให้เกิดยอดแล้วก็เอานี้ชำต่ออีกนะคะ ชำต่อจากกระถางที่เราเอาออกนี่แหละเนาะ ชำต่อเลยมันไม่แข็งแรงก็เอาออกเลย จะได้สองต้น ไม่ได้เบ้าเนาะบ่ได้เบ้าอันถึงรวด ได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเขามีรากอยู่หันข้างออกมาหน้าออกมา